ไป go inter
<laughs> Go inter กฐิน go inter
เออ
เอาเรื่องกฐินก่อนนะ
โอ
กฐิน
โอเค
เค
มากฐิน
ไหมคะ
โครงการก่อนแม
เฮ้ยงานบุญ่นะงานบุญ
<laughs>
อ่ะ
อ่ะวันนี้
อ่ะอย่างวันนี้เบลได้มาร่วมโครงการแล้วเบลได้ไปลงพื้นที่แล้วเป็นยังไงบ้างได้เห็น
อ่ะวันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
ได้เห็น
หรือได้คุณหมอเล่าให้ฟังยังไงบ้าง
ปัญหาต่าง
อ๋อค่ะก็วันนี้ค่ะมาเป็นตัวแทนของโครงการแสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่นะคะของกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะก็เพื่อการจัดหาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเพื่อมาผ่าตัดสำหรับเด็กทารกเด็กแรกเกิดหรือว่าผู้ที่มีความพิการแต่กำเนิดอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนรับทราบถึงโครงการนี้แล้วก็มาร่วมสนับสนุนกันเยอะๆนะคะมาช่วยเหลือน้องๆกันค่ะ
เบลเล็งเห็นอะไรในโครงการนี้อะครับถึงได้แบบว่ารับเป็นพรีเซนเตอร์
คือเบลกับคุณแม่ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้ทางพี่ก้องปิยะก็คือมาเชิญชวนว่ามีโครงการนี้เบลสนใจไหมเบลคือตอบรับทันทีเลยเพราะว่าโรงพยาบาลเด็กเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางสำหรับเด็กที่เป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งเดียวด้วยค่ะแล้วก็ เบลเชื่อว่าคือเหมือนเด็กที่เกิดมาคือทุกชีวิตมีความหมายอะค่ะแล้วถ้าเราสามารถทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นสุขภาพเขาดีขึ้นก็จะแบบดีไปในทั้งชีวิตของเขาเลยอะค่ะ
อืม จริงรู้สึกไงที่เราเหมือนเป็นสะพานบุญที่บอกต่อให้ทุกคนอื่นด้วย
จริงเนี่ย
ก็ยินดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สนับสนุนโครงการนี้ด้วยนะคะ Little Miracle ค่ะ
นอกจากบุญนี้จะทำบุญ
ยังมีบุญ go inter
อ่ะให้บอกว่า
ๆบุญเยอะ
กฐินโกอินเตอร์
เดี๋ยวเดือนหน้าใช่ค่ะ
บุญใหญ่
มีไปกฐินที่นาโงย่าค่ะ
ยังไงบ้างกฐินโกอินเตอร์
อืม
<laughs> ใช่ go inter แล้ว <laughs> ค่ะในไทยไม่พออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
<laughs> ค่ะก็คือเหมือนเบลก็ได้ไปทำบุญมาก่อนหน้านี้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็คือเหมือนทางวัดเขาก็บอกว่าเออแบบมีโครงการนี้เบลสนใจแบบเป็นเจ้าภาพไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเห็นทางตอนที่เบลทำที่ภูเขาทองแล้วแบบมีคนมาร่วมเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยบุญนี้เป็นการซื้อที่ดินวัดชำระหนี้สงฆ์แล้วก็สร้างวัดด้วยก็ถ้าใครที่สนใจไปดูใน IG เบลได้นะคะลงเอาไว้ค่ะ
เป็นวัด
ในการทำบุญ
วัดสยามพุทธาธิราชนาโกย่าค่ะ
ในการทำบุญแต่ละอย่าง
วัดไทยค่ะ
ในการทำบุญแต่ละอย่างเบลมีวิธีที่คัดเลือกยังไงที่รู้สึกว่าเราอยากไปร่วมบุญ
สถานที่หรือว่าเลือกต่าง
น่าจะมีคนชวนเราเยอะ
อืม ก็คือตามเขาเรียกว่าความเหมาะสมเหรอเออแบบความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะคืออย่าง เบล แต่ละบุญที่เบลรับไปก็คือส่วนมากจะเป็นแบบทางวัดที่รู้จักหรือว่าจากคนที่แบบรู้จักแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราแบบมั่นใจ ค่ะ
อย่างที่จะไปก็จะว่าเตรียมชวนใครไปยังไงบ้างหรือว่า มีเพื่อนเพื่อนนักแสดงมากมาย
อ๋อมีเพื่อนเพื่อนไปไหมเออ
มีค่ะก็มี
อุ้ยตกใจเหรอ
ไปอยู่ประมาณนึงค่ะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการไปอยู่ค่ะพี่หน่องอะไรอย่างเงี้ยไปค่ะ
พี่นุ๊กเหรอ
แล้วคุณเขาไปไหม
คุณเขาไปไหม
อุ้ย
อุ้ย
คุณอะไร
คุณวิว
คุณวิว
<laughs> ไม่ทราบค่ะรอดู
อ้าว
แต่
เออ
จริงๆเป็นไงบ้างแบบว่าหลายคนชอบแต่ว่าเออทำบุญร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเราเขินไหม
เขาก็แบบไปงาน
<laughs> ก็ไม่นะคือเบลอะมีบุญอะไรเบลก็ชวนทุกคนแหละที่อยู่รอบข้าง
อืมรู้สึกไงที่คนแซวว่าแบบทำบุญร่วมชาติอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่งานนี้ได้ชวน
เอาไม่ชาตินี้เราจะชาติไหนจ๊ะ
รู้ ก็ต้องให้มันได้ชาตินี้เนาะ
อะไรนะ
ก็มันต้องทำบุญชาตินี้แหละเออ
อ่า
เออ
<laughs> ค่ะ
อ่ะแล้วครั้งนี้ได้ชวนเขาไหมคะได้ชวน
อืมก็ได้ชวนค่ะก็กำลังดูอยู่ค่ะ
อืม
เบลคิดว่าเขาน่าจะถ้ามีโอกาสเขาว่างเขาก็น่าจะไปเนาะ
เป็นแบบ
ก็น่าจะได้เห็นภาพกันค่ะน่าว่า
อืมจริงๆรู้สึกกับที่หลายคนก็แซวว่าคู่รักสายบุญอะไรอย่างเงี้ย
เจอกันตามงานบุญ
เออ
อ๋อเออใช่พอไปออกแต่อีเวนต์งานบุญหรือเปล่า <laughs> ค่ะ
เออเอากับฉายานี้นะคะคู่รักสายบุญอะไรอย่างเงี้ย
อืมเหรอคะ
ค่ะ
เลยเหรอคะ
เลยเลย
เพราะเปิดตัวก็
จากไหนไม่เห็นเคยได้ยินเลย
จากนี้เลย
ในวัดเลย
อ๋อค่ะก็
เออ
เปิดตัวครั้งแรกก็ได้วัดเออใช่
เป็น ค่ะ
หรือเบลจะเถียงคะ
ก็ดีไงก็ดีไง
ไม่เพราะพี่หวานพลาดเราไปแล้ว
ทำบุญ
พาดเราไปแล้ว
พี่ว่า
ทำบุญ
ตอบให้ตรงนิดนึง
คู่รักสายบุญ
อ่ะแล้วพอแล้วหมายถึงว่าเราเป็นคน
ยินดียินดี
เขาเรียกว่าชักชวนเขามาร่วมทางสายบุญ
อ
ด้วยใช่ไหมหรือปกติเขาก็ทำบุญของ
ืม
ผัดกันชวน
เขาอยู่แล้ว
ก็ด้วยค่ะคือปกติทางที่บ้านก็มีทำบุญอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคือทางเราอย่างโดยเฉพาะปีนี้ก็คือแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ทุกบุญก็ชวนหมดค่ะ
ถามถึงคู่จิ้นเราหน่อยสิคะก็มีข่าวดีเป็นไง
อืม คุณหมอเขาคุกเข่าขอแต่งงานแล้วคุณกองแก้วว่าไงบ้างคะ
โอ้โหเก่ามากแม่
เก่ามาก
เรื่องอะไรอ่ะ
ตอนนี้เขาเป็นเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงแล้วเออแต่ก็
เออเจ้าคุณพี่เขาคุกไปแล้วคุกเข่า
อ่ะรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างได้เห็นเขา
อ๋อดีใจดีใจกับเพื่อนด้วยโอ้ยจะได้แบบไอ้นี่แล้ว
ไปแล้ว
เขาได้มีเกริ่นบอกเราก่อนไหมคะหรือว่าเรารู้เห็นจากไอจีเขาพร้อมทุกคน
ค่ะ คือเหมือนได้คุยกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้พร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละค่ะก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตัวเขาก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
เซอร์ไพรส์ไหม
อ่า
ค่ะ
ที่ผ่านมาได้เห็นความรักของคู่เขายังไงบ้าง
แสดงว่า
อ่าก็น่ารักนะแปลว่าเป็นคู่ที่เป็นธรรมชาติมากๆอะค่ะอืมก็ยินดีด้วยนะคะ
เจมส์ได้บอกว่าให้เตรียมตัดชุดอะไรรอหรือยัง
อืมก็ยังไม่ได้แบบขนาดนั้นแบบบอกว่าเออแบบประมาณ ช่วงไหนช่วงไหนอะไรอย่างนี้
อ่า
เขามีแผนบอกเราเรียบร้อยแล้ว
ก็คือแจ้งให้ทราบแล้ว
เกริ่นเกริ่น
ประมาณประมาณ
ประมาณโอ
เออ้
เคลียร์
ซึ่ง
ต้องรอถามเขาเอง
คิวยัง
เราเคลียร์คิวหรือยัง
เคลียร์
ค่
คิวรอแล้วเคลียร์คิ
คิวยัง
ะ
วรอหรือยัง
เคลียร์คิวแล้ว
มันจะเคลียร์คิวไม่ได้ <laughs> อาจจะแบบว่ายินดีออนไลน์
เอามา เออ อ๋อ
อ๋อ
ติดอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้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 
อ๋อ
อืม
แต่ว่าถ้าได้เจอหน้าก็น่าจะแซวอีกทีเนาะถ้าเจอ
เออ เออเรามีไปแซวเขาไหมไปแซวไหมเขาเห็น
ค่ะ อยู่ด้วยตอนที่เขาโพสต์
โอ้
อืม
เห
แล้วเป็นยังไง
<laughs> ใช
รอ
แล้วเป็นยังไง
แล้วเเราแซวไงบ้างแซวไงบ้าง
่ ไม่ก็ไม่ได้แซวก็แบบยินดีคือตื่นเต้นแทนเขามันก็เป็นแบบหนึ่ง
เออ
moment ที่มันก็สำคัญในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
รู้ตอนที่ รู้ก่อนที่เขาจะโพสต์หรือว่าโพสต์เสร็จแล้ว
โดน spoil ก่อนนิดหน่อย
เขา spoil ยังไงบ้างครับ
เป็นไงหรือว่าสีหน้าเขาเป็นยังไงบ้างแบบ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ขิงเหรอ
เอามาอวดเหรอเขามาอวดเหรอ
เราก็แบบ oh my god ค่
เออ
ตอนนั้นคือถ่ายละครกันอยู่เหรอ
ะ ใช่ถ่ายด้วยกันอยู่ด้วยกันค่ะ
อยากรู้อาการเขาว่าแบบว่าเขาแบบเป็นขนาดไหน
เขาอวดยังไง
ดีด้าขนาดไหน
เขาอวดเขาขิงยังไงบ้าง
เขาอวดยังไงเขาขิงเรายังไง
ให้เขาทำให้ดูไหมเราเอาเรื่องเขามาเล่าหมดเลย
อ๋อเราก็ react กลับไป
เราก็ตื่นเต้นมากพอๆกับเขาเราก็กรี๊ดไปด้วยอย่างงี้ค่ะเพราะว่าโอ้10 ปีอ่ะแล้วก็เราก็เหมือน
โตมาด้วยกัน
ประมาณนั้นค่ะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบเจมส์เรื่องแรกอย่างเงี้ย
เออ
เรื่องล่าสุดก็เป็นเจมส์
เรื่องล่าสุดก็ใช่ <laughs> ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ไปร่วมยินดีที่งานไหม
ค่ะ
อ่ะรับละครหน่อยสิฉันอยากไม่อัปเดตละครหน่อยค่ะตอนนี้ถ่ายถึง
อัปเดตหน่อย
อะ
ไหน
เจ้าคุณพี่เป็นยังไง
ละครไปแล้วถึงไหน
ค่ะก็
บ้างครับตอน
แล้วคะ
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ค่อนข้างเยอะมากแล้วค่ะ
นี้
ค่ะ
ก็กำลังเร่งกันอยู่ค่ะก็ยากนิดนึงช่วงนี้ฟ้าฝนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะบอกว่าสนุกมากค่ะแล้วก็เป็นละครที่มีค่อนข้างครบรสเลยมีแบบ comedy มีบู๊มีเรื่องของแบบ ไสยศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็รอติดตาม
มาหมด
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะเนี่ย
ด้วยนะคะ น่าจะมันเกิน50แล้วค่ะแบบน่าจะ60 70อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะ
แสดงว่ากระจายน้ำหมากกระจายแน่นอน
น้ำหมากกระจาย
น้ำมันกระจาย
ฮากระจาย
ก็หาแน่ๆมีเซอร์ไพรส์
ไปหมด
ฮาแน่
เยอะค่ะเรื่องเนี้ยก็แบบต้องรอติดตามรอให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ
นอกบทกันเยอะไหมคะ
ถ่ายโหด
นอกบทกันเยอะไหม
ขำกันเยอะมากคือเหมือนแบบ เบลกับเจมไม่เคยเล่นแนวนี้ด้วยกันมาก่อนแล้วมันเหมือนเป็นคนแบบเส้นตื้นสองคนมั้งมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยพอมองหน้ากันแล้วพออีกคนนึงจะขำเราก็รู้แล้วแบบกำลังจะขำ
อย่าเพิ่ง
สุดท้ายแบบมันก็เล่นต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ cut เยอะมากสงสารผู้กำกับมากสงสารพี่วิทย์
ทำงานยากทำงานยากกว่าเรื่องแรกเพราะว่ารู้ทันกัน
ๆทำงานสงสารพวก
เออมันเป็นรู้ทันกันที่มันแบบบางทีมันชอบมีเซอร์ไพรส์ที่ create กันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแบบเฮ้ยเอาเบอร์นี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่วิทย์ค่อนข้างจะให้อิสระในการเล่นแบบให้ create ให้ improvise เองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือขายอะไรร่วมกับซื้อหมด
ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างก็จริงแต่ว่าค่อนข้างให้
ให้โอกาส
โอกาสเรา
แต่ขยันขาย
เออ
<laughs> ขยันขยันมากค่ะ
อ่า
ได้ดูกันประมาณต้นปี
ประมาณปีหน้า
ปีหน้าค่ะอยู่ในครึ่งปีแรกค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อืมค่ะ อืม
ถ่ายรูปกันนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่เก๋